เอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบ ครับสวัสดีครับสัปดาห์นี้ผมนายเอ๊ะจะพาคุณไปหาคำตอบว่าการตดช่วยบำบัดไตได้จริงหรือ โลกออนไลน์แชร์ข่าวผู้ป่วยโรคไตมีทางรอดเพียงตดหรือดมกลิ่นตดช่วยบำบัดไตได้เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าตดเกิดขึ้นได้อย่างไรและทำไมเราถึงต้องตดเดี๋ยวผมนายเอ๊ะจะขออธิบายสั้นๆแล้วกันนะครับ ตดเกิดจากแก๊สที่สะสมในระบบย่อยอาหารเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไประบบย่อยอาหารในร่างกายก็ทำการย่อยอาหารเท่านั้นแหละครับกระบวนการย่อยอาหารนี่แหละครับที่ทำให้เกิดการสะสมของแก๊สเมื่อมีแก๊สสะสมมากเข้าส่วนใหญ่เนี่ยร่างกายก็จะขับด้วยการเรอ แต่ก็มีแก๊สบางส่วนนะครับที่ไม่ถูกขับออกแก๊สส่วนนี้เนี่ยนะครับจะไปสู่ระบบการย่อยอาหารผ่านลำไส้ทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อมีลมในท้องอาหารไม่ย่อยและร่างกายของเราก็จะขับลมนี้ออกมาในรูปแบบของการตดนั่นเองแหละครับ มีหลายคนมีอาการตดบ่อยตดประจำตดมีกลิ่นฉะนั้นมาลองดูกันนะครับว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดตด รับประทานอาหารที่ย่อยยากอาหารจำพวกมีน้ำตาลหรือแป้งสูงเช่นหัวหอมถั่วกะหล่ำปลีนมน้ำอัดลมเป็นอาหารที่ร่างกายเนี่ยย่อยยากนะครับจึงยิ่งทำให้เกิดแก๊สในกระบวนการย่อยเลยครับ การกลืนอากาศมากไปเช่นเคี้ยวหมากฝรั่งสูบบุหรี่การกลืนอากาศมากไปเนี่ยนะครับทำให้อากาศเหล่านั้นไหลลงสู่ระบบย่อยอาหารและลำไส้จนสุดท้ายร่างกายก็ขับออกมาในรูปแบบตดนั่นเองแหละครับ ยารักษาโรคบางชนิดเช่นยารักษาโรคเบาหวาน ดังนั้นนะครับการตดจึงไม่เป็นอาการของผู้ป่วยโรคไตไม่เกี่ยวข้องกับโรคไตและไม่ได้บำบัดโรคไตแต่อย่างใดนะครับ สำหรับผู้ป่วยโรคไตผมมีข้อแนะนำแนวทางการดูแลสุขภาพตัวเองมาฝากกันครับ คุมอาหารและน้ำหนักตัวรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับการใช้ยาและอาหารเสริมเพราะผู้ป่วยหลายท่านนะครับอาจมีข้อสงสัยว่าอาหารเสริมหรือยาที่ขายตามท้องตลาดสามารถรับประทานได้ไหมทางที่ดีเนี่ยนะครับควรปรึกษาแพทย์ผู้ดูแลเพื่อความปลอดภัยดีที่สุดครับควบคุมอาการของโรคร่วมเช่นโรคเบาหวานหรือโรคหัวใจให้อยู่ในภาวะปกติ ดูแลความสะอาดของร่างกายป้องกันการติดเชื้อ หมั่นสังเกตอาการผิดปกติต่างๆที่อาจเกิดขึ้นนะครับ เช่น ตัวบวม ปัสสาวะผิดปกติ ฉะนั้นผู้ป่วยโรคไตทุกคนนะครับ ควรปฏิบัติตนตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะครับ อย่าเที่ยวไปดมกลิ่นตดใครนะครับ เพราะนอกจากจะไม่ช่วยรักษาโรคไตแล้ว ยังขมคอด้วยนะครับ <laughs> ติดตามเอ๊ะยังไงนะ สงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSMThailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSMThailand และ SoundCloud Podcast Station The Cube ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงนะครับ เอ๊ะยังไงนะ สงสัยต้องสืบ